พุทธบริษัททั้งหลายบัดนี้ท่านทั้งหลายได้สมาทานศีลสมาทานและกรรมฐานแล้วต่อไปก็โปรดฟังเรื่องราวของท่านบุเา่าเมื่อเคลื่นที่แล้วมามีข้อความสำคัญอยู่ตอนหนึ่งที่บรรดาท่านพุทธบริษัทควรจะฟังยำ้ำแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติ เพื่อเดิกล่าวว่าในขณะที่แท่งขึ้นไปเฝ้าองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคในขณะนั้นปรากฏว่าองค์สมเด็จพระพิตรมานทรงตรัสคำว่าขึ้นไปเฝ้านี่เขมรดาท่านหลายได้โปรดทราบท่านที่ทรงอภิญญาเล็กก็ดีทรงอภิญญาใหญ่ก็ดีคำว่าอภิญญาเล็กก็ได้กัมโนมยิทธิ สำหรับพิญญายก็คือพิญญาที่บำเพ็ญมาจากกสินสิบอย่างนี้เรื่องการเฝ้าพระพุทธเจ้าเป็นของธรรมดาของท่านพวกนั้นแต่ว่าท่านนั้นหลายสงสัยคิดว่าจะเป็นไปได้หรือก็ขอได้โปรดให้ปฏิบัติตามท่านทำไม่ได้เยี่ยงท่านจะเป็นของไม่แปลก เป็นอันวา่าเมื่อข่านท่านไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมสม,มาสัมพุทธเจ้าแล้วองค์สมเด็จพระบพิตรแก้วมีพระพุทธดีกาตัดว่าถ้าเธอปรารถนาความเป็นประโสดาบันเธอยจงปฏิบัติแบบนี้ขึ้นหนึ่งก่อนฉันอาหารให้พิจรารณาเป็นอาหารเรีบริกรสัญญา ทางนี้ไม่ได้หมายความว่าจฉเพาะพระอย่างเดียวคราว่าก็็ําได้เรียนกันมาแล้วสองให้เจริณาสุป,ปสัญญาให้มากเพื่อตัดราคะสามละอัสมิมนะคือการถือตัวถือตนและตัดสกายะทิฐิเป็นตน้นด้วยอำนาจของวิปัสนาญาณเพื่อความเป็นประโสงดาบันของเธอ นี่เป็นอันว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทจะเป็นพิสุสมณใน,นอุมบาสุมบาสิกาถ้ามีความปรารถนาอย่างนี้แล้วก็โปรดปฏิบัติเช่นนั้นเพื่อความเป็นประโสดาบันของท่านเมื่อคื่อนที่ว่ามาแล้วอย่างนี้มาขอร้ำอีกหน่อยหนึ่งเพื่อเป็นการกระตุ้นเตือนใจ ว่าความแต่ว่าความจริงความเป็นปนนระโยชน์ดาบ,บันนี้สําหรับผู้ที่เคยปฏิบัติในด้านสาวกภูมิตลอดเวลามาเป็นของไม่ยากแต่นี่ท่านผูน้นี้ท่านบาเพ็ญบารมีมาในด้านอพุทธภูมิคือปรารถนาเป็นผู้ด้เจ้าทําอะไรทุกอย่างมันก็ยากไปหมดสําหรับต่อตน,นี้ไปก็ขอ,ขอต่อเมื่อวานนี้ ท่านบันทึกไว้ว่า19กรกฎาคม2506เวลาเที่ยงเศษเจริญสมณธรรมจำเวลาของท่านนะดูดูมันว่าเวลาของท่านนี่มันไม่ว่างถ้าว่างจากแขกว่างจากงานท่านก็ทำทันทีถ้าเวลามีแขกอยู่ก็พิจารณาอริยสัจอยู่เสมอว่าคนทั้งหลายเลห่านี้มีทุกข์หรือเปล่า เวลาทำงานก็ตั้งใจได้จริงเป็นการฝึกสมาธิไปในตัวเป็นการทรงสติสัมปชัญญะทรงอารมณ์เป็นสมาธิเวลาทำงานเห็นงานทุกชิ้นเป็นวิปัสนาญาณว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เกิดขึ้นมาแล้วไม่ช้ามันก็พังนี่ท่านใช้เวลาของท่านทุกเวลาเป็นสมถะและวิปัสนาไปหมด คนที่จะเป็นสาวกพระองค์สมเด็จพระบรมสุคตเขาทำกันแบบนี้ไม่ใช่ศักดาธแต่ว่าทไม่ใช่ศักดาแต่ว่าฟังคุยกันต่อไปท่านบอกว่าเวลาเที่ยงเศษเจริญสมณธรรมหลังอาหารเทนตอนนี้จิตสบายมากและใช้คำภาวนาวา่าขีนาสวาอนิยตา อารมณ์สบายแล้วท่านก็จเจริญต่อไปต่อไปจนทั้งจิตมีความสมบายถึงที่สุดมีอารมณ์ว่างจากกิเลสทุกประการมีอารมณ์ผ่องใสใจเป็นสุขสุขในที่นี้เราจะพิจรารณากันไม่ได้ว่าอะไรมันสุขแค่ไหนเป็นสุขที่เราไม่เคยพบไม่เคยเห็นเป็นสุขที่ไม่อยากจะถอนตัว มันที่องท่านมันยอดเหลือเกินแล้ว่้นก็จะเริญต่อไปจนใจสบายต่อไปท่างกับพบองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนา,า,าอีกหรือว่าท่านน่ปรารนนาพุทธภูมิเนี่เขาที่ไม่ทิ้งพระพุทธเจ้าหรือว,ว่าท่านน่ปรารถนาสาวก,กภูมิเหมือนกันถ้าตามจิตถึงขนาดนี้แล้วเขาไม่ทิ้งพระพุทธเจา้า าพระพุทธเจ้ากันแจเหมือเกาะชายสันติพบแล้วจึงทูลถามว่าคาถานี้สำหรับวิปัสสนาใช่ไหมถ้าเมื่อได้แล้วก็มีต่ออีกไหมคราบคีมนาสวานิยตาก็แสดงในความเป็นบัคขีนาศบพระขีนาศก็คือพระอรหันต ท่านก็ที่ได้ถามองค์สมเด็จพระสงฆ์ท่านว่าอันนี้เป็นคาถาวิปัสนาญาณใช่ไหมท่านก็ตอบว่าใช่ท่านก็นกกท่านก็นถามต่อไปว่าเมื่อได้ดีแล้วเต็มที่แล้วมีอะไรต่ออีกสมเด็จพระผูมะาา้มีพระพาคเจ้าก็ทรงตรัสว่ามีเมื่อจิตเป็นสุขดีแล้วก็ใช้คำภาวนาว่านิพพานนิพพานาสุขขังย่ำให้ดีนะ เมื่อจิตเป็นสุขมีอารมณ์รักนิพพานว่าจากกินเหล็กก็พิจารณาว่านิพพานาสุขขังท่านว่าอย่างนั้นที่ผมมาเล่าให้ท่านฟังนี่ผมไม่ได้บังคับให้ท่านปฏิบัติตามนี้นะเป็นเพียงว่าให้รู้ปฏิบัติทาของพระองค์หนึ่งซึ่งในสมัยปัจจุบันและอนาคตใกล้ปัจจุบันนี้เท่านั้นไม่ใช่สมัยพระพุทธเจ้าก็สามารถทำอะไรได้อย่างนั้นเช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่าเวลานี้พระพุทธเจ้านิพานแล้วเราไม่มีโอกาสเพราะว่าทำพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบรมโลกกันนาจึงอยู่สมบูรณ์ถ้าเราไม่ขี้เกียจสัอย่างเราก็ทําได้หมดเป็นอันว่าเมื่อท่านถามองค์สมเด็จพระบรมสอค o ว่านี่ท่านบอกว่าต่อไปก็ภาวนาวาน่านิพานสุข,ขังเมื่อถึงจิตถึงนิพานแล้วตอนนี้สงสัยสิ อย่าลืมว่าด้ท่านได้พัญญานะเมื่อจิตเคลื่อนเข้าไปสู่นิพานเครือทิสมานกายเข้าไปถึงนิพานแล้วให้ทําความรู้สึกว่าจิตนี่สงบมากคำไหว้ทำความรู้สึกนีไม่เช่นนีก้กาเฉยๆคือควบคุมกําลังจิตให้ว่างจากสรรพกิเลสทั้งหมดไม่มีอะไรเหลือ เมื่อจิตสงบวากแล้วก็ยกอารมณ์ขึ้นสู่พระนิพพานภาวนาวานิพพานาสุขขังยุ่งไหมจิตขึ้นสู่พระนิพพานคือมีอารมณ์ว่างอารมณ์รักพระนิพพานชื่นใจในพระนิพพานมีอารมณ์สุขมีอารมณ์สงัดมีความเยือกเย็นตอนนี้ให้ใช้อารมณ์ภาวนาวานิพพานาสุข,ขัง ถ้าเราเป็นสุข,ขาวิปัสสโกก็ถืออารมณ์เป็นสำคัญสำหรับท่านที่ได้วิชาสามอันดับหนักที่ได้มโนยิธิก็ต้องนำอธิสมานากายขึ้นไปสู่แดนนิพพานเลยหรือว่าท่านที่ได้พิญญาสมาบัติก็นำอธิสมานากายขึ้นไปสู่แดนนิพพานเลยอารมณ์เป็นสุขนิพาพ,นานพานภาวนาวานิพพานสุขรังสำหรับท่านสุข,ขาวิปัสสโกเรียว,ว,ว่าเตวิโชเตวิโชนี่เห็นนิพพาน ก็นิพานภาวนาวน่านิพานสุขขังจิตเป็นสุขแต่ว่าท่านสําหรับท่านสุขวิปัสสโกไม่เห็นจิตเป็นสุขมีอารมณ์ว่างจากราคะว่างจากโลภะว่างจากโทสะว่างจากโมหะโชขณานั้นให้ใช้คาภาวนาวน่านิพานสุขขังจิตจะได้จับปิิพานเป็นอารมณ์นี่เป็นเรื่องของท่านนะ ไม่ใช่เรื่องว่าท่านทงหลายจะต้องทําเรื่องของท่านผู้บันทึกท่านห,หลายจะทํายังไงชอบใจและไม่ชอบใจก็เป็นเรื่องของท่านจะมาโทษผมไม่ได้ต่อไปตามบันทึกของท่านพาดหวยว่าอภิญญาพละสสมาบัติตอนนี้ประเดี๋ยวก็ท่านก็ยุ่งอะครกันฟังแล้วก็จะยุ่งกันใหญ่ท่านบอกว่าวันนี้วันที่ยี่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหก ตรงกับวันแรงสิบสี่ค่ำเดือนแปดเข้าเจริญสมณธรรมตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาตรงวันนี้มีอารมณ์ดีเป็นกรณีพิเศษตั้งแต่เริ่มเริ่มจับอารมณ์ปับ๊บอารมณ์ก็ใสสว่างซึ่งไม่เคยมีมาในการก่อน,น,นถ้าพยายามทำไปตามลำดับไอทำไปตามลำดับนี่ผมจะพูดให้ฟัง ว่าการเจริญพระกรรมาฐานนี่โดยมากเมื่อก่อนที่จะทําจุดปลายเขาไม่จะจับในจุดต้นดูที่ว่าจิตอารมณ์ของเราเนี่ยมันไปพล่องอยู่ตรงไหนเพือนดับแรกท่านก็จะปนาปานุสติควบกับพุทธานุสติกรรมาฐานจิตเป็นสุขถึงนี่สุดถึงฌานสี่ทิ้งฌานสี่วิ่งเข้าไปฌานแปดถอยหลังลงมาจับอริยสัจสี จิตสะอาดผ่องใสถอยลงมาทิงอุปจารสมาธิจับเมตตาพมิหารสีจิตเข้าถึงนี่สุดทันทีถอยลงมาถึงอุปจารสมาธิจิตจับอสุปรกรรมฐานยิ่าทั่งมีความรู้สึกเป็นสุขไม่มีความติดพันในภาพในภาพภาพดใดๆถอยลงมาทิงอุปจารสมาธิเข้ามรณา,านุสติกรรมฐาน เมื่ออารมณ์ถึงที่สุดถอยลงม,มาถึงอุปจารสมาธิจับบารมีสิบประการแล้วถอยลงม,มาจับอหารีปปิกูลสัญญาแล้วถอยลงม,มาตัดอัศมิมานะความถือตัวถือตนแล้วถอยลงม,มาจับสกายาทิฐิจนกระทั่งเข้าจุดถึงขีณาสวานิยตาไม่วีธีทำก็ทำกันแบบนี้ คือไล่ตั้งแต่ต้นดูว่าไอ้ต้นที่เราละมาได้แล้วนะ่ะมันยังเกาะจิตติดไหมแต่ต้องใช้เวลามากแต่ละข้อถึงสองนาทีใช้ไม่ได้จับอารมณ์ข้อจุดไหนจิตเป็นโปร่งสบายไปหมดไม่มีอารมณเกาะอันนั้นใช้ได้หรือว่าเป็นฌานต็มระดับทันทีใช้ได้แล้วจึงจะจับโปรปลาย ถ้าตัวต้นยังไม่คล่องยังไม่ผ่องใสเขายังไม่จับตัวปลายต้องไล่เลียงลาดับตามนั้นลงมาบอกว่าจับตามลําดับมาจนถึงข,ขีนาสวานิยตาอารมณ์ปักแน่นแล้วก็เลยแสวงหานิพพานสุขขังต่อไปอารมณ์ปักนั่นก็ไปชางสูงสุดอารมณ์เป็นสุข,สขจับหานิพพานภาวนานิพพานสุขขังต่อไป ท่านบอกว่าแล้วก็ตรวจดูอารมณ์ครานี้จิตท่านเป็นทิพนี่ถ้าดูใจของท่านตนเองได้ท่านก็ตรวจดูอารมเห็นจิตผ่องใสเหมือนกับแก้วสะอาดแต่ว่ายังมีคลื่นนิดๆหน่อยๆือมีการไหวตัวกับเพื่อกับเพื่มจึงรู้สึกว่าจิตนี้ยังดีไม่พอจึงได้ถอนจากนิพพานสุขขงัง เอารมเข้ามาจับกีนาสวานิยตาใหม่คราวนี้อารมณ์ปักแน่นมีอารมจำใสมากแล้วก็หันเข้าไปจับนิพพานสุขขังจิตทรงตัวตอนนี้ท่านบอกว่ามีความรู้สึกว่าเวลานี้จิตเป็นอภิญญาพระสมาบัติ อภิญญาหมายว่าวรู้ยิ่งจิตม,มีลมประเสริฐเพราะท่านเป็นผู้ได้พิญญาภาละคือผลที่ตนได้มาสมาบัติแปลว่าเข้าถึงแล้วเข้าถึงผลที่ตนฝึกอภิญญามาแล้วควบกับวิปนะัสนาวิปสัสนาญาณทรงตัวโอ้เล่นแบบนี้สนุกจะตายเลน่นนะีหน้าเทยหน้าเอยหลังเทยหลังเทยหน้าเล่นมันอยู่คนเดียวอารมณ์เป็นสุข ตามมันทึกนทัว่าเราตั้งใจไว้ว่าจะถอนเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาคือเริ่มตั้งแต่เก้านาฬิกาตรงจะถอนเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาตรงเพื่อกินข้าวแต่ว่าตอนนี้ฉันจะถอนเกือบไม่ออกดึงเท่าไหร่ก็ไม่ออกจิตมันฝักแน่นมันไม่ยอมคลายสมาธิจิตอารมณ์เป็นสุขก็รู้สึกว่าดีใจมาก มาเออกำลังใจของเรานี่ดีพอแล้วมีกําลังใหญ่พอจะสู้กับกิเลสได้สามารถจะห้ามหันให้กิเลสท่านหลายมาสลายตัวไปได้เพราะอย่างนั้นตามที่ตนตรถนาไว้แห่งการไม่เกิดอีกท่านพิจารณาว่าเอกการที่เราจะไม่ต้องเกิดอีกมันใกล้เข้ามาแล้วจําให้ดีนะระยะนี้ท่านมีความรู้สึกตัวทานว่า การที่จะไม่ต้องเกิดอีกมันใกล้เข้ามาแล้วแต่ยังไม่ถึงจุดนั้นมันใกล้ๆขณะนั้นเองท่านบอกว่าจิตท่านเป็นทิพย์พบหน้ากิเลสตัณหาแค้กิเลสตัณหาเนี่ยมันยืดหน้ามาตั้งแต่วันวานนี้ตั้งแต่วันที่ยี่ตั้งแต่วันที่สิบเก้าวันนี้ก็พบมันอีกแต่วันนี้พบชัดมากเพราะจิตมันใสมาก เจ้ากิเลสและตัณหามันสงบนิ่งนอนเฉยนี่สนแสดงว่ากิเลสมันหลบไปนอนใช่มันไม่ฟูขึ้นมาด้วยอำนาจกำลังของฌานแต่ความจริงกิเลสนอนในกิเลสยังไม่หมดถ้าเผลอเมื่มอไรมันโผล่หน้ามาเหมือน,นั้นนี่เป็นอันว่าท่านมีความมั่นคงในกำลังฌานมากกว่าวิปัสสนาญาณพระพุทธเจ้าจึงไม่ทรงรับรองว่าเป็นประโสดาบัน นี่ต้องระวังให้ดีนะจิตมันงบสงบสบายแล้วก็จะเพิ่งไปนึกว่าเราเป็นพระอริยเจ้าให้มันถึงจริงๆซะก่อนใช้วิธีตรวจอารมณ์อยู่เสมอจับหาความผิดจับหาความชั่วในอารมณ์ของจิตของตัวแล้วท่านบอกว่าจริงบอกให้กินเลสมันเลี้ยงไปบอกเองถอยไปไม่ใช่เรื่องก็าเองจะมายุ่งกับฉัน ฉันไม่ต้องการนี่ท่านไม่คึดว่าฉันฉนึกว่าก้มึงจงหลีกไปทำไมอย่างนั้นมึงอย่ามายุ่งกับกูกูไม่พึงต้องการมันอีกมึงเป็นเจ้านายบังคับกูทรมานกูมาหลายแสนหลายแสนสงกลับแล้วหลายแสนสงทงขายกลับแล้วต่อี่นี้ไปมึงกับกูไม่มีทางแล้วที่จะมาบังคับกูได้เป็นอันว่ากูจะต้องหลีกไปและทำลายมึง ให้พี่นาฏไปเพื่อการเข้าพันิุ์พานของครูนี่ก็ใช่กันอย่างนี้ใช้กันแบบพูดกับศัตรูที่เป็นตัวสำคัญท่านเกลือบันทึกต่อไปว่าเราจะเข้าภิญญาสมะพละสมาบัติอย่างนี้ทุกวันและทุกคืนจะไม่ยอมให้จิตดวงนี้คลาดจากอภิญญาพระสมาบัติ เพื่อประโยชน์ของมหาชนทั่วไปตามที่พระพุทธเจ้าทรงสัง่งจำให้ดีนะนี่เรื่องเล่าให้ฟังถ้าชอบใจก็ไปปฏิบัติได้ไม่ชอบใจก็แล้วไปนี่ไม่ได้ว่าอะไรใครทําไปตามอธิญาสัยของตัวน,นั่นละดีชอบใจตอนไหนทําตอนนั้นนี่เป็นเรื่องเล่าให้ฟังแต่ละบ,บคุคคล นี้ท่านบันทึกต่อไปว่าวันที่ทียี่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกวันนี้เวลาสิบเก้านาฬกานอนฟังเทศทางวิทยุจิตยังเข้าถึงฌานที่สุดของฌานที่เหนือได้ท่านย่อๆไปเท่านเองแล้ก็ตอนต่านบอกว่าตอนเช้า ฝ่ายวิปัสนาญาณได้ผลดีมากเป็นนั้นว่าคืนนั้นท่านทําเกือบทั้งคืน <c oughs> เมื่อเข้าจิตฟังวิทยุพระเทศเนี่ยฟังเทศจากวิทยุแต่ว่าแทนที่ท่านจะไปสนใจกับคำว่าทำเทศท่านก็กลับไปสนใจกับชานสมาบัติของท่านมันก็เปลินไปถึงใกล้รุง พอใกล้ร่งรู้สึกตัวชานถอยลงมาเคยจับวิปาาัสสนาญาณเพราะกาลังสมาธามันมีผลมากวิปัสสนาญาณมันก็มีผลมหาศาลท่านบอกว่าวันนี้ได้พบหญิงโอ้โหตอนเช้าคุณผู้หญิงสาวสาวมากันบานเลยแต่งตัวกันสวยๆเยอะแยะหมดแต่ว่าพอเธอก้าวขึ้นบริเวณสถานที่อยู่ ใจมันก็แยกเธอทั้งหมดออกเป็นธาตุสี่พอเห็นหน้าปับ๊บใจมันก็จับเห็นเธอเป็นธาตุสี่ไปแล้วจากธาตุสี่แยกออกไปการสามนิบสองจากการสามนิสสองเป็นอสุป,ปสัญญาเห็นเหมือนกับผีเน่าในป่าจะรักทำเกยอ,อยังไงได้ <c oughs> เป็นอันว่าการอารมณ์รักเขาสาวมันก็นเลยไม่มี ถ้ารักษาพวกนี้แกตั้งใจจะมาขายแล้วก็เจงไม่มีใครซื้อแน่ดวงตาแกก็ไม่ซื้อนี่ท่านพูดท่านไว้อย่างนี้ก็ว่าตามท่านไปเพื่อเป็นการสนดับขบรรดาท่านหลายฟังไว้ก็มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ก็เลิกฟังเสียก็นได้จเริ่มวิปัสนาไปหมดเรื่องท่านบันทึกต่อไปว่าวันที่ยี่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหก เวลาเช้าเข้า,าพิญญาพระสมาบัติท่านบอกแล้วนี่ท่านบอกว่าท่านไม่เลิกแน่ไอ้เรื่องอภิญญาพระสมาบัติไม่ยอมถอนตัวเด็ดขาดว่ามันทั้งกลางวันและกลางคืนท่านบอกขนาดนี้ได้ผลดีมากอารมณ์แห่งพระนิพพานกำลังอะไรล่ะไอ้พวกเขียนมาํำลักเข้าไปให้กำลังต่อต้านอารมณ์กระแสกิเลส จิตรักพนิพาณกิเลสบางอย่างมันพุ่งเข้ามาเป็นการเตือนว่าน,นี่อย่าเพิ่งไปเลยเพื่อนหน่อยเขาสาว,าส,วสวยรวยมีเยอะแหมหน้าตาก,กระจุมกระจิมหิวเนื้อนุ่มนิ่มมันน่ารักอย่าเพิ่งไปนิพาณอย่าไปเลยเพื่อนมีเมียก่อนดีกว่า ในกิเลสมองตัวก็บอกว่านี่เพื่อนเราจะไปทําไหมแต่ทรัพย์สินของเรามีเยอะแยะไปโหมัใหญ่ตัวมโหฬารเอาสักกี่ร้อยล้านก็ได้ถ้าว่าทําอย่างนี้และไอ้นี่กิเลตัวปรีก็บอกนี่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 รู้ไหมไอ้เจ้าเม่งคณะนี้มันประกาศตัวเป็นศัตรูกับเจ้า ทำลายมันซะก่อนที่จะรีบไปนิพพานทำไมเรื่องนิพพานเป็นเรื่องเล็กๆของเด็กๆไปมาหลายคนได้นี่กิเลสมันสอนแต่ถ้าว่าอารมณ์ปรารถนานิพพานก็ตัดมันไปบอกเธอเลี่ยงไปซะไปเซพนอย่ามายุ่งเจ้าตัวร้ายเราเครียดเจ้าเรามีความรู้สึกว่าเจ้านี่คล้ายๆกับว่าศพเน่าที่เราไม่พึงต้องการ เมื่อเจ้ากิเลสมันว่างไปจากบาปราจากไปอารมณ์ไิ่ได้พานก็แจ่มใสทำไปจนทั้งมีความรู้สึกสบายถอนอารมณ์มานิดหน่อยเข้ามาตั้งอยู่ในปฐมฌานเวลานั้นเจ้ายงตัวสำคัญมันย่องมาตั้งแต่เมื่ไรก็ไม่รู้รู้สึกคันๆเอเือไปโลกเข้าเจ้าอยู่มันตายไปหนึ่งตัวนึกเสียใจเอ๊ะ ว่นนี้มันเรามันเลวไปใชแล้วนี่ทําไมนี่ทำไมไปทําให้ยุงมันตายแต่ความจริงเจตนาไม่มีเขาใจเสียมาน,นั่งคิดในใจว่านี่พระโสดาบันเนี่ยเขาไม่ทํากันอย่างนี้นะพระคุณนะพระโสดาบันเขาไม่ยุง่งแม้แต่ยุ่งกับมดไอ้น,นี่เจ้าไปฆ่ายุงตายจะเป็นพระโสดาบันเขาได้ยังไง เมื่อตัดสินกําลังใจว่านี่เรามันเร็วมากเสร็จแล้วนี่เอาแก่ตัวกันใหม่วันนี้ไม่เลิกมนละล่อมาให้ตายไปทั้งวันถ้าว่าไม่มีใครมารบกวนว่างแขกไม่ได้แตว,นะว่าดะเวลามีแขกมาถ้าก็จับอริยสัจในทุกอ,อริยสัจมาสุป,ปสัญญามาั่งถ้าก็จับอนิจจังทุกขังหน้าตาว่ากันเรื่อยไปไม่ให้มันติดท่านเล่าให้ฟังต่อไปว่าเนี่ยบัทึกของท่านนาะไม่ใช่นางเรล่า เขาบอกว่าจับอภิญยาพระสมมาบัตดต่อไปปับ๊บเดียวอารมณ์ใจเป็นสกดิ่งทิ้งจุดจบก็ได้พบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้มีพระพุทธดิกาตรัสว่าถ้าขยันก็สนใจอย่างนี้ภายในบรรษานี้จะได้ เป็นผู้ไม่เสื่อมลงหมายถึงว่าจะมีจะได้อริยผลจะไม่ดีท่านบอกว่านี่ถ้าขายันอย่างนี้นะภายในวรรสานี้จะเป็นผู้จะไม่มีทางเสื่อมลงคําว่าไม่เสื่อมลงนี่ตั้งหมายความว่าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปท่านมาคิึว่ามันน่าแปลกใจที่เรายิ่งจะหนี ให้มันไกลอไอ้เจ้าเ่าสาวมันก็มาก,กันมากเท่าทุกทีท่านบันทึกบอกโอ้นี่มันมันชอบร,รักเรานี่แปลกจริงๆฮะท่านเขีว่าอย่างนั้นนะนี่เราอายุสี่สิบเจ็ดปีแกจะตายโหงแล้วนี่ยยังไงเนี่ยไอ้เจ้าเด็กเด็กเาสาวอายุสิบเจ็ดสิบแปดยี่สิบเศษ ดันมาปองรักคนแก่นี่มันจะหวังอะไรของมันนะมันแปลกจริงๆคนละยำหนุ่มๆทุ่มเทไปไม่รักดันมารักคนแก่แต่ความจริงไอการรักแบบนี้เขาไม่รักจริงนะกิเลสมันกิเลสมันสอนมาถ้าว่าท่าหนหลายปฏิบัติก็ถ้าเข้าเร้่งเขตน,นี้จาไม่ได้นะว่าคนที่มาสแสดงความรักมาขออยากจะรักอยากจะแต่งการด้วยนะอย่าไปเชื่อ คือนั่นมันเป็นอารมณ์ของกิเลสท,ที่มันเข้ามาปูกพันหมายความว่ามันเสี่ยมสอนคนนั้นใจเขาไม่มาในความจริงใจกิเลสมันดันมาชั่วคราวท่านบันทึกว่าไอ้เจ้าเด็กนี่มีความรู้มหออกบ้างอาชีวะสั้นสูงมั่งได้ปิญญามั่งมันน่าจะหาหนุ่มๆเป็นผัวนั่นดันเสื่อกมารักรแต่จะมีหวังนี่นูไม่มีทาง เองมันเป็นกิเลสสมานอีนวยเองอดเธอฉันขอลาแล้วคือเชื่อบบความเกิดไม่พึงปรารถนาทําไมฉันยังต้องการไปแต่งงานกับเธออีกแต่งหรือไม่แต่งบรรดาท่านหลายดูเวลามันหมดเสร็จแล้วยังไม่ก็ไม่ต้องแต่งกันที้าไม่แต่งกันแน่เป็นอันว่าบรรดาท่านหลายได้สนับเรื่องนี้แล้วก็ถือว่าฟังไว้เป็นเนติจะเป็นแบบแผนเท่านั้น ส่วนการปฏิบัติของทุกท่านให้เป็นไปตามอธิยาัยที่ท่านครองแล้วท่านพอใจอย่างไรปฏิบัติอย่างนั้นอรบ,บันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเวลามองไปเลยครึ่งนาทีต่อทีนี้ไปขอท่านหลายจงตั้งใจรวบรวมกําลังใจถ้าท่านเป็นผู้ใหม่ก็ใช้อนาปานุสติกมามฐานคือกําหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออก เวลาให้ใจเข้าในึวัวพุธเวลาให้ใจออกในึวัวโถขนาดใดที่อารมณ์จิตยังมีความเขาคิดอยู่อย่างนี้ก็ชื่อว่าท่านเป็นผู้มีสมาธิหรือมีฌานสำหรับท่านหลายที่มีอาการคล่องแล้วจากนั้นค่อยปฏิบัติตามมัตยายายในอุตยาบทสี่จะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ตามมัธยาสายจึงกว่าท่านเห็นว่าเวลานั้นสมควรสำหรับท่านสวัสดี